โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับก็จะมาถึง EP 2 ของ SpaceX นะครับ โดย EP นี้นะครับก็จะพูดถึงฟังก์ชัน backtest แล้วก็ฟังก์ชัน TP Auto SL Auto นะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับ อย่างในคลิปที่แล้วนะครับ เราพูดถึงไปแล้วนะครับว่าฟังก์ชันลูกศรใช้งานยังไงใช่ไหมครับว่าเราจะเซตค่ายังไงให้มันขึ้นลูกศรแบบนี้นะครับ เราอยากดู time frame ไหนเราทำยังไงได้บ้างนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงอันนี้เลยครับ ตึ๊สมมุติว่าเรายกตัวอย่างเป็นคู่ BTC ขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะเนื่องจากวันนี้เป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ มันก็จะคู่ธรรมดามันก็จะไม่วิ่งนะครับ ก็เลยจะขอยกตัวอย่างเป็นคู่ Bitcoin แล้วกันนะครับ Bitcoin นะครับ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ 28,000 ดอลลาร์นะครับ โอ้ ก็ถือว่าขึ้นมาเยอะนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็น time frame H4 นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่า เฮ้ย ไอฟังก์ชัน TP Auto SL Auto เนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นก่อนเลยนะครับ ผมต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เรากด buy ปั้งเข้าไปนะครับ SL กับ TP เราตั้งตอนไหนครับ เราสามารถใส่ใน order ได้เลยได้ไหมนะครับ อย่างเช่นแบบเราคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ trading เราสามารถใส่ buy limit sell limit อย่างเงี้ยได้นะครับ หรือเราใส่ new order อย่างเงี้ยเราก็ตั้ง stop loss ตั้ง take profit อย่างเงี้ย แล้วเราก็กด buy market sell market อย่างเงี้ยได้นะครับ แต่ว่าตัว SpaceX อาจจะมีหน้า dashboard แล้วก็มีหน้า panel ใช่ไหม อย่างอันเนี้ยคือผมกดหน้า BTC ขึ้นมานะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นหน้า panel เล็ก ๆ แบบนี้ เดี๋ยวผมจะทำการยกตัวอย่างนะครับทำการสาธิตให้ทุกคนดูว่า เฮ้ย ถ้าเรากด buy ไปปุ๊บเนี่ย มันจะเกิดฟังก์ชันอันนี้ขึ้นมานะครับ มันจะถามว่า เฮ้ย จะ buy จริงไหม จะ buy ตรงนี้เลยไหมอ่ะ สมมุติเรากดตกลง buy ไปก่อน 0.01 โป้งเขาให้นะครับ มันก็จะขึ้นเนี่ย 0.01 มาให้นะครับ ตามจริงต้องมีเส้นตรงนี้นะ แต่ว่าเส้นผมหายไป เนี่ยได้ buy แล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะยังไม่เห็น SL กับ TP ใช่ไหมครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดนี่ครับ เห็นไหมเห็นฟังก์ชันตรงนี้ไหม เรายังไม่ได้เปิดตรงนี้นะครับ TP point มัน off อยู่นะครับ SL point มันก็ off อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะตั้ง TP SL Auto นะครับ ก็คือแบบคลิกเดียวกด buy แล้วมันใส่ TP SL ให้เลย เราก็ใส่ตัวเลขเข้าไปในนี้ได้นะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างอันนี้ผมขออนุญาตปิดก่อนนะ แล้วก็อันนี้เป็นคู่ Bitcoin เนาะ น่าจะวิ่งอยู่ประมาณสัก เอาสัก TP เท่าไหร่ เอา TP 500 ก่อน อ่ะ TP 500 จุด มันมี reject ข้างหลังด้วยนะครับ 2 ตัวผมใส่เป็น 50,000 แล้วก็อันนี้ SL นะครับ เอาสัก 250 นะครับ มันมี reject ข้างหลัง 2 ตัวนะครับ ก็ใส่ไปอีก 2 ตัวนะครับ จะเห็นว่า BTC เนี่ยมันจะ อันนี้ของ m e r l i n t e เนี่ยมันจะมีจุดทศนิยมจุด68จุด25 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ตัดจุดอันนั้นออกไปเลยนะครับ แล้วการนับจุดของ BTC นะครับ ก็คือจะนับจุด 1 ดอลก็คือ 1 ดอลตรงๆนะครับ 28,001 ก็คือ 1 ดอล28,002 ก็คือ 2 ดอลนะครับ การนับจุดก็คือนับตามดอลลาร์อย่างนั้นตรงๆไปเลย ทดลองกดดูก่อนนะครับ on นะครับ กด on แล้วเขาจะถามว่าเปิดจริงไหมด้วยนะ นี่เรากด buy ไป อ่ะเห็นไหมนะครับเนี่ยมีเส้นขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้คือเส้น SL นะครับ แล้วก็เนี่ยตรงนี้คือเส้น TP อันนี้คือเส้น SL เห็นไหมครับว่าเราก็ใส่ไป 500 จุดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลากก่อน นี่ไง 49,000 นะครับ เพราะว่ามันนับจุดทศนิยมข้างหลังมาด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น BTC นะ แต่ถ้าเป็นคู่ทองปกติเนี่ยครับเป็นคู่ทองปกติ เราก็ใส่ไปเลย อันนี้เท่าไหร่ TP สัก1,000อ่ะ SL สัก 500 อย่างเงี้ยครับ แล้วก็กด on ไว้นะครับ เปิดได้ไหมเนี่ยวันนี้เสาร์อาทิตย์อ่ะเปิดได้นะครับ กด on ไว้ แต่ว่ามันกดเทรดไม่ได้ไง หน้าทองอ่ะ วันนี้วันเสาร์อาทิตย์มันกด buy ไม่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือฟังก์ชัน TPSL Auto นะครับ ที่ผมใส่ไป 50,000 เดี๋ยวทวนให้อีกทีนึงนะ ก็คือเหมือน TP 500 จุดนะครับ แล้วก็อันนี้ SL 250 จุดนะครับ แต่เราแค่ใส่จุดทศนิยมให้มันสอดคล้องไปกับกราฟแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรากด buy มันก็จะใส่ SL TP Auto ให้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมนะครับ อย่างอันนี้นะครับเราเข้าที่ราคา 8096 ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นฝั่ง buy เนาะ เพราะฉะนั้น SL ถ้าลบไป 250 จุด เอา 28,000 28096 ลบ 500 ลบ 250 ก็จะเป็น 27846 อ่ะถูกต้องเลยนะครับนี่ เมื่อกี้ผมเข้าไปราคาที่ 28096 นี่ไง SL 27846 นะครับ เศษมันก็ตรงๆอย่างนี้แหละนะครับ อ่ะ จะเห็นว่าถ้าเกิดว่า เอ้ย เราหา คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราคุ้นชินกับคู่เงินที่เราเทรดแล้ว แล้วเราจะรู้ว่า เฮ้ย คู่นี้เราจะ TP เท่าไหร่ จะ SL เท่าไหร่นะครับ มันจะทำให้เราสะดวกครับ โดยที่เราไม่ต้องเอาจุดออกมาหักลบจุดเข้าเท่ากับกี่จุด แล้วคิดเป็นจุดราคาเท่าไหร่ แล้วพิมพ์เลขราคาลงไป ไม่ต้องทำแบบนั้นนะครับ คือเราคิดไปเลยว่าเราจะ TP 1,000 จุด เรา SL 250 จุด SL 500 จุด แล้วก็พิมพ์ตัวเลขไปเลย สะดวกสบายนะครับ แบบนี้นะครับ ปุ่ม close นะครับ ถ้าเราอยากจะปิดนะ เราปิดตรงนี้ได้นะ บนคอมพิวเตอร์นะ กับตรงนี้นะครับ ก็คือปุ่ม close เหมือนกันนะครับ อ่ะ มันก็จะถามว่าปิดออเดอร์ใช่ไหมใช่นะครับ ก็กดปิดไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาที่เราจะเซตเจ้า TPSL Auto นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำมีอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือเปิดหน้า panel นี้ขึ้นมานะครับ เปิดยังไงนะครับ ก็คือมาที่ตรงนี้ครับ มาหาคู่เงินที่เราต้องการจะเทรดใช่ไหม อย่างเมื่อกี้ผมดู BTC ใช่ไหมอ่ะน่าจะกดผิดนะครับ อย่างผมดู BTC ผมก็เอาเมาส์คลิกตรงนี้เลยนะครับ คลิกที่ BTC พอคลิกไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ให้ นี่ก็จะขึ้นมาหน้านี้ให้ พอมันขึ้นมาหน้านี้นะครับ ผมก็ไปกดปุ่ม on TP point on SL point นะครับ แล้วก็ใส่ค่าของตัวเลขที่เราต้องการเข้าไปนะครับ ว่าเราต้องการจะให้เขาเนี่ย SL เท่าไหร่ TP เท่าไหร่นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด buy หรือ sell ตามที่เราดูกราฟได้เลยนะครับ แค่นั้นเองหมดแล้วนะครับ อยากปิดออเดอร์ก็กดปิดนะครับ ก็ปิดออเดอร์แค่นั้นเองนะครับ